สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map ของเครื่องบดยักษ์โอ้โห เป็นเครื่องบดที่ใหญ่มากๆ เอ้ยที่เห็นเลื่อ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 นเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยพี่เจฟลีโดดเอ้ยเอ้ยขึ้นด่วนขึ้นด่วน และนี่ก็คือเป็นเครื่องบดยักษ์นะครับทุกคน แล้วพี่เจฟลีก็จะจับพวกมันทั้งหมดนี่ลงไปใส่เครื่องบดยักษ์กันเลยนะครับทุกคน โอเค มารับดูกันนะครับว่า ถ้าพวกมันลงไปในเครื่องบดยักษ์แห่งนี้ มันจะมีใครรอดไหมเนี่ยโอ้โห เป็นเครื่องบดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับเนี่ยอ่ะ มาสิ มาแล้ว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 เอ้ยมันสู้กันครับทุกคนแหมไอตัวนี้มันอยู่แก๊งฉันนี่นายกินซะเลย เจ้ามนุษย์มานี่เอ้ยมันกระโดดขึ้นมาแล้วเอ้ยหนีเอ้ยช่วยด้วย พี่จะมีโดนไล่เอ้ยจะหนีไปไหน เรียบร้อย เนื้อของเจ้ามนุษย์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยพี่เจฟนี่โดนไอ้เจ้า orange กินเฮ้ย orange อยู่ไหนมานี่ลงไปลงไปเออนี่เป็นไงเออสมน้ำหน้าโดนกับดักเอ้ยใครสมหน้าฉันแกนแล้วเหรอเอ้าขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยฉันเก่งไงเพื่อนเพราะว่าฉันคือหัวหน้า เดี๋ยวนะเจ้า orange orange โหดจังวะเนี่ยเอ้ยวิ่งอีกแล้วโอ้ยเกิดใกล้มันจังวะเนี่ยโอ้ยอ่ะเกิดใหม่รอบนึงอยู่ไหนมาอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมาดิ นี่เออสมน้ำหน้าโดนแล้วโดนเอ้ยขาฉันเอ้ยช่วยฉันด้วยตอนนี้ขาของฉันติดเจ้ามนุษย์ช่วยฉันทีฉันขอโทษฉันจะไม่กินแกอีกแล้ว แกโกหกฉันเพื่อน นะเพื่อนจริงๆไม่ เรียบร้อยนี่แน่สมน้ำหน้าโอ้โหแสดงว่าไอตัวที่โหดที่สุดน่าจะเป็นเจ้า orange แน่เลยนะครับทุกคนคือมันสามารถรอดออกมาได้แค่ตัวเดียวเลยนะครับทุกคนอ่ะผ่านไปแล้วครับทุกคนสำหรับเซตแรกของเรา orange โหดที่สุด โอเคมาเรามาดูตัวถัดมากันนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นแก๊ง horror Sprunki นะครับทุกคนหรือว่าเป็น Sprunki สุดหล่อนะครับชึบขาจืบไอตัวนี้คือมันอยู่คนละแก๊งนะครับมาดูกันว่ามันจะมีใครสามารถกระโดดข้ามมากินพี่เจฟลีฝั่งนี้ได้ไหมเอ่ย3 2 1มาสิได้จริงมาดิมาแล้วมาแล้วหลอกลอยมาลงไปข้างล่างนี่เป็นไงเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเพื่อนเอ้ยขาฉันเอ้ยเดี๋ยวไอ้ฟันบอด เกือบนะครับเฮ้ยลงไปเพื่อนลงไปเหลือใครเอ่ยใครเอ่ยเอ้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 ยโอ้ไอ้เจ้าเรดโอ้ยไอ้เจ้าเรดสามารถกินพี่เจฟลีได้แล้วก็มันก็ไม่รอดครับเรียบร้อยเป็นไงเจ้าเรด แสดงว่าไอ้เจ้าเรดน่าจะโหดกว่าเพื่อนแน่เลยนะครับเมื่อกี้มันสามารถขึ้นมากินพี่เจฟลีได้ด้วยโอ้โหพี่เจฟลีก็เกือบจะไม่รอดนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเซตที่2ของเราโอ้โห มา ถัดมาเลยนะครับยังเหลืออยู่นะครับนั่นก็คือเจ้า Sprunki ร่าง Poppy Playtime นะครับฮึบเดี๋ยวพี่เจฟลีจะผสมนะฮะ5 6 ตัวโอเค นี่คือการผสมให้กลายเป็น Sprunki ร่าง Poppy Playtime ฮึบโอเค ตัวแรกของเราผสมเลยชึบออกมาเป็นนี่ฉันชื่อว่าหมี Sprunki เจ้าหมี smiling critters ถัดมาผสมอะจึบนี่ฉันมีชื่อว่าแคทแนป Sprunki ถัดมาครับสีเหลืองฮึบนี่ฉันชื่อว่าชิคเก้น Sprunki ถัดมาครับสีส้มอาจืบ
ฉันชื่อว่าด็อกเดย์ Sprunki
โอ้เจ้าด็อกเดย์แล้วก็สีเขียวตัวสุดท้ายฮึบไม่
ฉันชื่อว่า
แรบิก Sprunki แล้วก็ตัว original นะครับโอเค มาดูกันนะครับว่ามันจะมีตัวไหนที่สามารถหนีออกจากเครื่องบดยักษ์แห่งนี้ข้ามมากินพี่เจฟลีบนนี้ได้บ้างโอเค3 2 1 let's go มาแล้วมาแล้วมายังมายังมายังเอ้ยมาแล้วเจ้าเอ้ยสีแดงไปโหดจังวะเนี่ย เจ้าหมีสีแดงเฮ้ยเป็นไงเจ้าหมียังรอดอยู่ไหม
ฉันยังรอดอยู่เจ้ามนุษย์มาช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะถ้านายช่วยฉันฉันไม่กินนายหรอกนะเจ้ามนุษย์
เอ๊ะไม่น่าเชื่อนะครับ เอ้ามันร้องเพลงด้วย ตอนนี้เหลือใครบ้าง ตอนนี้ผู้ที่รอดชีวิตน่าจะเป็นไอ้เจ้าหมีนะครับตัวสุดท้ายโอ้แสดงว่า Sprunki สีแดงโหดเดี๋ยวยังข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างยังเหลืออยู่เอ้ยข้างล่าง <laughs> ทุกคนมันยังมีข้างล่างอยู่นะครับทุกคนโอ้โหแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันติด ออกไม่ได้โอเคงั้นพี่เจฟลีขอเอาตัวอื่นดีกว่าเอาลงไปช่วยมัน เอาใครเอ่ยครับ เอาเป็นแก๊งธรรมดามกลัวไหมมาแล้วฉลามแล้วฉลามฉลามซูโกซิสเป็นไง ฉลามซูโกซิสฮึบฮึบไก่ล่างเป็นนี่
ฉันคือฉลามสุกสีฉันได้กินเนื้อของมนุษย์อยู่ตรงไหนมนุษย์แกอยู่นี่ใช่ไหม
ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยมันจะกินพี่เจฟเลยยังอยู่ไหมอะ ข้างล่างนี้เอ้ยยังอยู่เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับแต่ว่าเจ้าฉลามฉลามลงไปสิ ฉลามมาแล้วฉลามมาแล้วเรียบร้อยฉลามก็ไม่รอดนะครับ แต่ว่าข้างล่างตรงนี้โอ้นี่คือผู้ที่รอดชีวิตเหรอเนี่ยมันไม่เป็นไรเลยทุกคน ขอจัดการหน่อยแล้วกัน มันน่าจะไม่มีใครสามารถลงมานี่ได้นะครับ
อะไรเพื่อนฉันจะกินแกทำไมแกไม่เป็นไรหรือวะเนี่ย
งั้นเหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อยอ่าโอเค มาครับเราลองเอามันพวกมันมาต่อสู้กันดูดีกว่านะครับทุกคนในรอบนี้เอาแบบว่าต่อสู้กันนะฮะ เอาแก๊งของ ซูโคซีแล้วกันนะครับทุกคนซูโคซีซูโคซี เอาใครเอ่ยใครเอ่ยก็จะมีเจ้าแรด มีแพนด้า ฉลาม เอ๊ะไม่แน่ใจนะครับว่าตัวไหนที่มันอยู่คนละแก๊งตัวไหนเอ่ยอ๋อเจ้าฉลาม ฉลามนะครับมันอยู่คนละฝ่ายคนละแก๊งนะครับ แสดงว่าจะมีเจ้าแรดใจเย็นเพื่อนจะเพิ่งไปจะไปไหนล่ะเพื่อน
ฉันจะกินแกนั่นแหละ
ก็จะมีเจ้าแรดมีแพนด้า ฮึบมีเจ้าแกะ สิงโตเจ้าหมูยีราฟแล้วก็เจ้ากวางนะครับโอเคเดี๋ยวพี่เจฟจะทำให้มันกลายเป็นปีศาจสุกซิตยิงยิงยิงนี่
ใครมายิงฉัน
โอ้น่ากลัวเลยนะเนี่ยเจ้าแกะนี่นะยิงยิงยิง
กลายเป็น แมงมุมแกะสุขสิทธิ์
โอ้โหเจ้าแมงมุมน่ากลัวมากเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าแรดผสมพันธุ์กับปรสิตชื่อเป็นไงเอ่ยออกมาเป็น ฉันคือ แรดปรสิตโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับเจ้าแรดปรสิต ทำไมเอาเจ้าสิงโตอยู่ตรงนี้นี่นา เจ้าสิงโตนี่แน่ผสมกับปรสิตออกมาเป็นสิงโตสุขสิทธิ์ ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าหมูอุดรูด ผสม ชื่อไหมเป็นไงเอ่ย ออกมาเป็นหมูสุขสิทธิ์ <laughs> ถัดมาเลยนะครับก็จะเป็นเจ้ายีราฟฮึบนี่แน่ ตัวสูงมากเลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายของเราคือเจ้ากวางนี่แน่ ออกมาเป็น กวางสุขสิทธิ์ครับนี่อยู่ฝั่งนี้เลยนะครับโอเคมาส่วนคู่ต่อสู้ของมันนะครับพี่เจฟลีขอสู้กับ Sprunki แล้วกันนะครับแต่ว่าเป็น ในร่างของ smiling critters Sprunki นี่แน่ นี่เลยนะครับ โอเคครับน้องๆคิดว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ย ใครคิดว่าแก๊งของซูโคซิจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่า Sprunki smiling critters จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2น้องๆเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์มาบอกพี่เจฟลีได้เลยนะครับทุกคน มาดูพร้อมกันเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้บนเครื่องบดยักษ์แห่งนี้ 3 2 1 let's go ตูมโอ้โหโอ้โหปาระเบิดใส่ใครวะเนี่ยโอ้โหปาระเบิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยอุ้ยตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเจ้าแรด
ฉันขอกินไอ้เจ้าแรบบิ Sprunki ก่อนละกันขอเคี้ยวมันเลยละกัน
อู้ดูปากของมันโคตรกว้าง มันเคี้ยวไอ้เจ้า Sprunki ครับโหดเกินส่วนตรงนี้นะ โอ้แพนด้าก็น่ากลัวครับโอ้แพนด้า น่ากลัวมากเหลือใครบ้างเหลือใครบ้างตอนนี้เอ้ยเอ้าไอ้เจ้าด็อกเดย์ Sprunki มาแต่ไหนมาเนี่ย
ฉันกระโดดหลบมันไงมันกินฉันไม่โดนหรอกได้เวลาเปิดเสียงดนตรีให้พวกแกฟัง
อ้าวอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่า Sprunki ของเรายังอยู่ครบไหม ไม่น่าครบครับทุกคนเอามานี่ยังอยู่
ฉันยังอยู่เพื่อเดี๋ยวฉันจะช่วยล้างแค้นให้กับแก๊ง Sprunki ของเราเอง ไม่นะพลังของพวกมันเยอะเกินไปไอ้พวกปีศาจสุโกซิต
ดูเหมือนว่าเรียบร้อยโอ้โห ผู้ที่ชนะก็คือแก๊งของซูโคซิตโอ้โห โหจังวะเนี่ยโอ้โหยังเหลือเยอะเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีติดอยู่ข้างล่าง เจ้าสิงโตก็ติดอยู่ตรงนี้โอเคงั้นพี่เจฟลีลองเอาตัวอื่นมาจัดการกับแก๊งของซูโคซิตดีกว่านะครับเฮ้ยใคร
เอ้ยไม่นะไอ้เครื่องบดบ้านนี่มันบดหลังฉัน
โอเค ขอเพิ่มเป็น ไอตัวนี้แล้วกัน เอลแกมาจ้ามาจัดการพวกมันหน่อยสิ
ฉันมาแก้แค้นให้กับแก๊งของ แก้แค้นให้กับแก๊งของ Sprunki ของฉันแล้ว
โอ้มาแล้วครับเอลแกมาจ้ามาช่วยแก้แค้นให้แล้วจะได้ไหมจะได้ไหม
ฮ่าขอกินไอ้เจ้าหมูนี่ก่อนเลยละกัน
นี่แน่งับ
เฮ้ย เขาอยากกินแพนด้าฉันอยากกินแพนด้าเขากินหน่อยละกันนะเจ้าแพนด้าแกก็น่ากินเหมือนกันนี่นา
โอ้เจ้าแพนด้าเอ้าเรียบร้อยโดนกินแล้วนะครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าเอลแกมาชาจะติดไหมเอ่ย เอาหายเอลแกมาชา หายไปไหน
ฉันอยู่ข้างล่างฉันยังอยู่
อยู่ไหนเอ่ยนี่เลยนะครับโอ้ตัวใหญ่มาก เอลแกมาจาของเรา ตัวโคตรใหญ่เอ้าติดติดเอ้าสุดท้ายติดคู่เลยนะครับโอ้โหเอลแกมาจาให้มาจากการพวกมันมาติดเครื่องบด โอ้โห
ไอ้เครื่องบ้านี่อะไรวะเนี่ย
และเรามาปิดท้ายด้วยการนี่สุ่ม lucky block ของซูโนมาลี่ครับทุกคนทั้งหมดกี่กล่องเอ่ย3 4 5 6 6 กล่องนะครับซูโนมาลี่ปะทะกับแก๊ง Sprunki smiling critters ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งไป ไปแก๊งของ Sprunki ทั้งหมด 6 ตัวนะครับทุกคน นี่เลยนะครับฮึบชึบจึบนี่โอ้โหสู้ครับ ซูโนมาลี่ครับโอเคพี่เจฟลีขอเปิด lucky block เลยละกันกล่องแรกเป็นใครเอ่ยเปิดทึบเป็น
ฉันคือนกกระจอกเทศซูโนมาลี
โอ้เจ้านกกระจอกเทศมาก่อนเพื่อนเลย ถัดมาเป็นฮึบ
ฉันคือกบซูโนมาลี
โอ้โหเจ้ากบโอ้โหจะสู้ไหวปะเนี่ยถัดมาเปิดกล่องเป็น
ฮ่าไม่เป็นไรเจ้ากบเดี๋ยวฉันช่วยเองฉันคือกระต่ายซูโนมาลี
เจ้ากระต่าย ถัดมาเป็นชึบนี่
ฉันคือแมงมุมซูโนมาลี
กล่องถัดมาเปิดเป็น
ฉันคือสมายซูโนมาลี
เจ้าสมายนะครับสมายลี่ ถัดมาเป็นโอกระต่ายอีกแล้ว มาดูกันนะครับว่าการต่อสู้ของสองแก๊งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ย ใครคิดว่าแก๊งของ Sprunki smiling critters จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของซูโนมาลี่จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2น้องๆเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับทุกคนโอเคครับมาดูพร้อมกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 let's go
เอ้ยอะไรวะเนี่ยเพื่อนมันคือกับดักอย่าลงมา
เฮ้ยกระโดดกลับไปโอ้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 ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเสียงเปิด ulti ของไอ้แก๊งนี้ครับทุกคนแก๊งซูโนมาลี่เอ้าเจ้ากระต่ายไม่รอดหรือใครบ้างวะเนี่ยที่รอด ยังเหลืออยู่นกกระจอกเทศ
ฉันเองเพื่อนเอ้ยไม่โอ้ย
โอ้ยทำไมมันเจ็บปวดขนาดนี้โอ้ยไม่ฉันไม่ไหว โอ้ไอ้เครื่องบดนี้
ไม่เป็นไรเพื่อนฉันมาแล้วฉันมาถึงแล้วเพื่อนฉันเพิ่งวิ่งมาถึง
โอ้ไอ้เจ้ากบเพิ่งวิ่งมาถึงครับ
ยังไงเอ้ยไม่เอ้ยไม่นะฉันวิ่งมาถึงมันคือเครื่องอะไรวะเนี่ยมันโดดขาฉันเอ้ยขาของฉัน
โอ้ไอ้เจ้ากบเพิ่งเข้ามาก็โดนดุ
ไม่เป็นไรเจ้ากบ
ฉันก็โดนดุเหมือนกันโอ้ยขาของฉันมันจะหักแล้วเนี่ยเอ๊ะดูเหมือนว่า แก๊งที่ชนะอ๋อยังอยู่
ฉันยังอยู่ฮ่าฉันยังไม่เป็นอะไร เฮ้มาสิเดี๋ยวจริงก็ลงมาสิ
เอ้าอย่าบอกนะว่า ผู้ที่ชนะของเราตอนนี้ เอาไอ้เจ้ากบมันติดอะทุกคน มันติดเอายังไม่ติดเลือดมันลดอยู่นะครับ ตอนนี้เหลือแค่2ตัวสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือกบของซูโนมาลี่แล้วก็โอ้ไอตัวนี้น่าจะรอดแล้วแหละ ไอเจ้าหมี smiling critters Sprunki นะครับนี่ ดูเหมือนว่าเจ้ากบ
ฉันขอโทษแก๊งของซูโนมาลีฉันไม่สามารถช่วยล้างแค้นให้กับเพื่อนของฉันได้นี่เดี๋ยวฉันจะลงไปเองอยู่ไหนอ้อไม่
เรียบร้อยครับเจ้ากบน่าจะไม่รอดนิดนึงนิดนึงเรียบร้อย ผู้ที่ชนะนั่นก็คือ
ฉันคือผู้ชนะ
เจ้าหมี sprunki เป็นผู้ชนะนะครับโอ้โหจังวะเนี่ยเพราะว่ามันแอบลงมาข้างล่างไงครับเฮ้ยลงมาได้ไงวะเนี่ยรอดเฉยเลย โอเคครับทุกคนสำหรับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย